กับช่องคนรักเสียงขันนะครับวันนี้ผมก็จะมาดูพามาดูพ่อพันธุ์ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไก่ที่ผมแบ่งมาจาก อ่าพี่รุ้งนะครับ ที่สวี แบ่งมาประมาณสามปีที่แล้วครับ ตัวนี้มีนามว่าเจ้าเครือ เจ้าเครือเนี่ยมาอยู่กับผมก็มีผลงานพอสมควรนะครับ ผ่านสนามมาเยอะ และก็ค่าถูกลักครับตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ลักนะครับ ข้อดีของไก่ตัวนี้นะครับก็คือจะไม่ค่อยดื้อนะครับ เวลาปลาข้าวป้าเนี่ยถ้าว่าต่อเซตอะ ถ้าเราปล่อยให้เขาเดินเขาก็จะตามเรามา ไม่จำเป็นต้อง อุ้มหรือว่า ใส่กระเป๋าอะไรนะครับ เป็นไก่ที่คุ้นมาก แล้วก็เป็นไก่ที่ว่ามันขี้โมโหนะครับ อ่า ตอนนี้ผมผสมไปก็มีลูกๆรุนๆอยู่ ประมาณสองสามตัวนะครับ อีกสักไม่นานก็คงน่าจะลงแบ่งกันได้นะครับ ครับครับพามาดูพ่อพันธุ์กันเลยนะครับ จะเป็นไก่ที่ว่าง่อนไม่ล้มนะครับ ง่อนเม็ดทรายตื้น มีความลื่น แล้วก็ขนคิ้วขนคิ้วของเขาจะจะหน้ามาร์กนะครับ แล้วคนเนี่ยจะรัดง่อนเลย คนรัดง่อน ครับ ซึ่งอาจจะเป็นไก่ที่ว่าคนซ้อยเขาค่อนข้างจะยาวนะครับ คือ คนซ้อยเขาเนี่ยจะลงไปถึงหัวไหล่เลยครับ คือเป็นไก่ที่ว่าคนขุมไหล่อะ คนต่อกับซอยล่าง สวยนะครับ เรื่องความสวยสวยอยู่ครับ ถูกใจมากตัวนี้ที่ผมได้มาจากปีลุงซาวีนะครับ จุดต่อไปก็จะเป็น พวกคนฝ้ายนะครับ คนฝ้ายของเขาเนี่ยจะเป็นคนฝ้ายสีข้าวนะครับ ฝ้ายฝ้ายข้าวเป็นปุย สวย พูดถึงแล้วก็คนซอยล่างนี่จะเปียกมันสวยมากครับ ได้